อันแม่นแพ้ไหมบ่ครับ แฟชั่นดีไซน์ เธอมักอีหยังสิอยู่ติ
เราอยากลองเปลี่ยนแปลงผ้าไหมหมู่บ้านเราให้เป็นชุดที่ใส่ได้ซุมื้อ วัยรุ่นใส่ได้ ฐานลูกค้าก็เพิ่มขึ้น
เฮ้ยเอาสิ เดี๋ยวเราสิซอยเธอก็ได้
ที่เราเคยบอกเรื่องทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาตอบรับเราแล้วเดะ
มองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรื่องรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง